สวัสดีค่ะวันนี้วันที่14กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่75 ที่ข้าพเจ้านางสาวพิมชนกพัทรสิิธนากิจขอถวายเสกสวดสาธยายพระสูตรพระปริลละม์ต่างๆถวายเป็นทับูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจระยาบูชาแต่กูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยัญชนะได้บทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทกาพระัฒนาตายอรหังสมมาสมภูทุกภควาผู้ทำภควนต่างอภิวาเทมิ สวัสดิ์ค้โตพระคาวตาธรรมโมธรรมังนามาสามีสุปฏิปันโนพระคาวโตสามวะสังโฆสังฆังนามามีสองบทบูชาพระภัยรีพินาศอาหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปานิพุตโตผู้ในหิธะมโนธานิปารมีอิูจติสติยาวัชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสารณังคตโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังสารานิโสธินา สาบทสดชุ่มนมเทวดาสมันตาจักรวาลิสุตตาขจจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชาสัสนันตุสขามโมคตังสักเฆกามีจารุเบคิริสีขรัตเถรเจริเขวิมาเีทิเบรัตเถจาามีจรุวะนาคาหานีเทหามวตุมหิเขเตภูมิมาใจยันตุเทวาชาละถธาลวิสเมัยยัคขันทพนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนิราจัณณังสาทบูมีสุนันตุธรรมะสวรกคโรยัมพัทันตาธรรมะสวรกคโรยัมพัทันตาธรรมะสวนกโรยััมนตา บทสวดบุพพภาคณะปรการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณาขัมมนาปาถาพุทธังสรนะัจฉามิธรรมังสรนะัจฉามิสังฆังสรนะัจฉามิตุติยัมปีพุทธังสรนะัจฉามิตุติยัมปีธรรมังสรนะัจฉามิตุติยัมปีสังฆังสรนะัจฉามิตาติยัมปีพุทธังสรนะัจฉามิตาติยัมปีธรรมังสรนะัจฉามิตาติยัมปีสังฆังสรนะขจามิหกบทสวดสั ชีนะสัตทิเมหตุสปัปปทาทัตทิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวชีนะสัตทิเมหตุสปัปปทาเจโปวดสวติรัตนาปนามคาถาพุทธังนันมีรัตนภูตตสริรจิตังธรรมังนันมีรัตนภูตตวิสุทธิสารังสองครั้งนันมีรัตนภูตตสุสีละทิถิเอตังนันมีเตรัตนังรัตนาตายะหังสัมมาสม,มุรสริตวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยยะยุตตาคุณโยค้วะสัพพวัตตังอสุมิตตายมิปิตเทวะยะ ตติตะเรสามาถสัมภเวนะโลเกกะทาจิจัิเรนปาตุภูภูตังคามพิระยาณะวิสายามอาติกัสถังมิโยูหิปันติทัชเนหิวิชวิชัญยะรูปังโลกัง เหตุเกหิติกฐาตจุปัลภนียังเกสันจิตุธิวิธีตังคุณกายยะตายะนาเมเหิเยวัชนะตายะสุวิสุตมปิสมุตปัสถังมณสิสุทาปะสาทาฐานังปุญญกติการนามาสมุตตมะคุณยะปูมังทุกขาปมุจจานะมุขะสารนังคตามังปูชาไดเหตสุปรมังอภิปูชะเนยยางนิพานาสจิกริยายุปะนิสัยถังสัมมากิเลสัมมะระโสทนาสิทิยาจะสาธุนิอัตกุสลาเลหุปัสสะเสวนียังปานิหิ จาปิสารนังข้ามะน,นิยามีวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังข้าตังหารันตินที่วังคณะในศูนนมัสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปัสันตัน สันตนานจิตตาทัฏฐานุปาริจาริยาสถาตระตาจากบุญเยนัตถาสุกเตนะสุขีพมัมเมมุแต่ชนะตัะสัจสถาปิสวัติโหตุโยเจาธาธรรมวินัยัมปิปะมานาภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชมังแต่โสปณนิสัยาจะยยายะอายัมปิโหตุวัตถุตตเยปริจิตโตสปัสสะทะารโธแปนมมา,าราสิทธิคาถา โยชคุมาโมหามาลาปะกะโธสามังว่าพุทโธสุกะโตวิมุตโตมารสัตปาสานิวินิโมจัยันโตปาเปสีเขมังเชนะาทางวินัยยังพุทธังวรันตังสสราษรนามิโลกัสสนาถาจวินายะกัจจะตันเจะสาเตเชียะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสุเมนตุธรรมโมเชโยโยวิยะตัสสะสัตถุท่าเสสีโลกัสสโลกัสสาวิสุทธิมังคังนิยามิโกธรรมะธาระสะทารีสาตาวะโหสันติกโรโสดจินโนธรรมังวรันตังสสราษรนามิโมหาปทานังอุปสัรรฐาหังตันเจะสาเตเชียะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสุเม ตุสัทธมเสนาสุขตันุโโโยโลกัสะปาปุกะกิเลสัเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจัสวัสดคาตธรรมังนิทีังการวติสังฆังวัฒนทางเศรษฐศาสนามานิพุทธานุพุทธังสมาสมาีระชิติงตัตยาสาเตชะชะติของโตสัพพันตยาจาวินาสเมนตุการบวสวดนโมคราอัตถาคาถานโมราตโตสมมาสัมพุทธสมิงิสิโนนโมอุตมธรรมะสัตสาวาคาตเซตัตเตนิทานุโมมหาสังคสปิ วิสุทธสีราธิถินโนนโมโอมาตายารัตสารัตนตยสะสาธุกลางนโมโอมากาติตัสสะวัตวถุตายศตินโมการะปภาเวนะวิขัดันตุอุปทวานนโมการานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพปทานนโมคาระสตเตเจนะวิธิมหิโหงุตเชชวา สิบปสวนมหาสมัยสูตรเอวันเมสตังเอกังสมววาสกิสุวิหารสิกเลุสมีมหาัีมหาตาพิฆูสังเกนสติปัจจมัติหิพิฆูสีสัพเพหิวะเหิตัสีจโรคะตเทวตาเนุณเนสนิพิตาหุติพระกวาทังชนะยะพิฆูสังกัจอสโุนังสภาวสกยเมการนงเทวานังเอตังหสีเอญโขพระกวาสกิสุวิหารติกัเปรละพุทสมีมหาวัีมหาตาพิฆูสังเกนัสติประจมัติเหหิพิ พรกวาเทนุภสังคัมภีร์แลอุปสังคภาษตะวันตกว่าตัวสันติเยตจักภาษาพระเสยยามาติอัตถุตาเทวตาเสยยาธาปีนาวะพระวาปุริสุชมิตรนามว่าภาษาเลยว่าภาษาลิตางว่าอางชมิเชว่าเอมัน่มีรัสตาวะเสษถุเทวิสุเอินทตาพรกวาตัวปวดตัวปุตตุอาหังสุอัตถุตาเทวตาพรวคนกันอภิวะเทวกาอกมันทางอตังสุเอกมันทังพิทาโผเอกาเทวตาพรกว่าตัสติกรรมกตังภาษิมหาสมณะโยปามานัสมิเทวกายาสมะคตาอาคตมหาอิมือมะสมัยยังทักขิตาเยวะอา Rahasia tak atau tidak apa-apa, tapi apa-apa kok tak sedih Tetapi kau semata harus ditangkap. อาตโนอุจมะเป็นสุชาติรัฐี่ว่าในไทยนี่ก็เหตว่าอินทรายานี่เราสันติมัจฉิตติอาตากูอาปาลาเทวะตาะักวัตโสันติเกมังถังว่าสัติแลวะกาขีงเชตวะปริทังขีดขีล้างโอหะจะไม่ชาเตจารันติสุเทอวิมลาจากกุมะตาเซนตาสุสนะคัติอาตากูอาปาลาเทวะตาะักวัตโสันติมังถังว่าสิเยกิจิพุทธะสันนังคตาเสนาเทฆะวัฏสันติอิยะภูมิงปะหายะมานุสันติียงเทวะกายังปะริโพเรสันติติอาตปะากูพักเวะะตตตตาาาสันนิิิพจ ก็สถาอิจราไมยวเทวตาสันนิบติตาอเหสุญญายิมางอิจราไมเยปิตก็เกิ s อาว้สันติอนาคับอนานังนโตสัมมาสัมพุทธสังติก็สานะอิจฉม่ยวเทวตาสันนิบติตาวิสติเยาถิมัอิจราไม่เยิสามิพิกวเยวกายานังนามอนิสิติสามิพิกวเยวกายานังมิเทสิสามีพิกวเวกายานังนานิตนาสสตุสมนิสมนาสิกรธาภสิสามีติเอวัพันเตติโคเติขู่ตระว่าตัวพระขวตว สิโลกาเมนุกาษาวิยะทัพภมาตธัสิตายสิตากิริขปนังปิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสัลีนาลมังสาพิสักพุนโอดาตมนณสสุตาพิปัสสะนามามิลาปิญโยบัญจเสตียาตมวะนิญกะปิละวะทวีตโตอมันติยัสสาสำเพเ่สรเรียรติเทวะกายาพิกันตาเทวชารพิขาวเตชะอันตปักุธุงสุตวะคุสาสาตนาเตสัมปตุระผงยะนังอมโนสานามาตะคังอภิเกษสตะมาตะหมงสหัสสังอัฏฐสตุสตังเอกิสหัสสานัง อมนุสานามัตถุอเกนตมาตะุที่สาสภาุาหุนันสสภาิยังมคิตสคุมาตโตมันติยาสะสาวกปียสราเตวกคยาพิกานตววิชาขิวโวเววขังคติอิสานิขิราหิอนุบุปโสสตาสหัสาวะเจขาพุมากาภิลวัทวาอิทิปันตสชุติมันตวนามันตวสัจจินมัมันนาพิกามงพิโคนาสิมิติมวนาสตตสัสหิมะวตาเจขาลาตะวันนโนอิทธิมันตวชุติมันตววนาม สานิเวสนังพิยนังส,าส,าาสัตตสังสยขานังไปย่รุปภาา,า,ปาสติบุปเราใช้โกชกคะสิตทิควนาภุริมันจะิสังราชาทัดโภสาสติปัทธามนังกติปถิมหา,า,าตาสะสัสุกุลปิตาสัพพะโบท่านามะวะา อิทธิมันัตชุติมันตวันนั้นวัโตศาสนาธรรมะนาพิการมงคลหนังสิติวันังนถ้าที่นั่นจัดที่สังราวิรปฬหกภาษาสติคุมันังอาทิปฏิมาราชสัจโสปุตตปิตสาวาโวอินานามาภะภอิทธิมันัตชุติมันตวันนั้นวัโตศาสนาธรรมะนาพิการมงคลหนังสิติวันังปัจจิมันจัดที่สั่งราชวิรปฬหกภาษาสตินาคานังอาทิปฏิมาราชสัจโสปุตตปิตสาวาโวอินานามาภะภะไอิทธิมันโตชุติมันัโตวันมธนกั้นวัตนโตศาสังนาธรรมะนาพิการมง มหาราชสสุุตเิาสาะวานามะาเือีมต้งิมต้วนมตสิสิะมุทมนาิกามุิบุรสิมิติานาปุริมาทิสังตตะโกตะกินะวิโรหะโคปจินวิโรหะโคปุเวโรอุตระิสังจะตลูกเตมหาราชสมัตาจุฬาทิสาทันทัตมนาอัตงสวานีครับเป็ราวัวติสังมายมิตราสาและบจานิกาสัทมาาภูเทนเวทินุิจะวิภตาสานะวนั่นโอกาสจาเรจถอตจะกินนู้นันที่นี้มโนะจปหก ว่านัอาถากูนาภาษานาคาเวสานาังติลาคาสังมรัสลาอาคูยาพระยาคาสัจญติพิยมุนัฐาตตถาสถาอาคูนาคยาสัจโนเอราวันนมมหานาโกศภะสิมิติงว่านัเยนาคาราเชสหรสารันติทิ่ปาริชาปักยุทธคูเบหายาสติว่านัมงปัตตะปัสสุจิตราสุปนาอิติเตสานามังอกพยันตานาคานาคาราชานวมตสิสุปนานตัวเขียวพัมสิพุตตสนาหิววจางิโอควายันตานาคาสุปนานสารมาเกัุงสุภุฑามจิตตาวชิระหัตถีนาสุ่มตังอุเระจิตาภัตตโกวัสรเสตเตียที่มันโตยาอสิ ป่าหาราโทนัมวจสหัสตันจักลูกตานงสเปเวโรจนะพะสรพสนาวง้ทปาขโมมทานนี้พรนที่ิยัน

Sampai jata udja jata umma The Teteh, temani karya asapina nata menino nama nuyena akan cunian cengyesa tisa saha paguce tahatima kirang o tatinana masawang tak keko katerang nakang, setapak asitasi tangso para meto tas putah itim saha, setan aku marauti so ta so, apakah sini timana saha so pumelo kana mahau pumititati upapan oche timan toki semakai isara aku pencek awa so watinude sanjata baru akang arito badi warito, api ngetes ini dewa so puma api kami panca akana yang, etakan atakan tara rakian hina, pantamata kumasung tak pili warita maungung cekak Nang di tita mah asih nungkan asih sili pani nata mah jasa nang kata mana pihra ma, na tappa buco komikutan nang tua sabi cuko tappa sopati tappa si sangkoso asih pangapinya yang mau kita langsung kuma tato ama tihia sa tasa wakih sana nang tih mana sana api kan tatihiya, nih kau bu, akan pakai perusuh tau kika ksa kanang. วิตราเคียปะกมูลนสังลมปีอิเชยงสเพวิสตสังฆามายาติตายสสินโนโมทันติสาปูเตหิสาวกาเิชชนีสุตาติสิบเอโมสวนมังคลัสตตังอสวนาจพราณังปฏิตนาจสิวนาปูชาจัปูเชนียานังเอตัมกลุมตัมังปฏิรุปปเทสาวาสุจัปุูเพจกตะปุญญาตาตสัมมาปณิทิเอตัมกล่มตัภาหุลสจจันจสิปัญจวี วิณโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจายาวาจาเอตามะกลมุตตะมังัตติอุปตะอุปัฏานังปุตตทารสัสังฆะอนาคุลจตัมมันตาเอตามะกลมุตตะมัทานาจะธรรมจริยาจะยาตะกายาการันจะสังฆะอนาวะชานิตมานิเอตามะกลมุตตะมัอรติวิรติปะปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะทำมิสุตเอตามะกลมุตตะมังคาราโบจะนิวาโตจะสันตุสีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมะสังวรนางเอตามะกลมุตตะมังขันติจะโสวจัสตา ธมนานันจัทัศนังกาลีนัธธรรมะสากะฉาเอตามัคุลตมังตะโคจัดภูมิมริจายันจัอริยสัจจานาทัทสนังนิพพานาสัจจริยาจัเอตามัคุลตมังกุปตะสาโลกะธรรม,มีหิจิตตังยัสสานัก,กัมปติอโศกังวิรชนเขมังเอตามัคุลตมังเอตาที่สามิกตะวานาสัมพัทธธรมะปร,ะราชิตาสัพพัสโสติน สองบวชสวดรัตนพันปานิจังเป็นชวิตทางอิจาวาครังวาสักิสุวานัตนังุานิตังน้โมสมังอติตนาคาเนะอิตัมปีพุ้เทระตะนางปานิจังเอเดลสิเจนะสุติหุนตุกขยังวิถากำเอามาตามมุนันตังยะทัตตาเยะทัตตะขาสักยะมุนิสมาหิตุนาเตนะทำให้นั่งสมาติกินสิอิตัมปีทำให้รัตนังุานิตังเอเดลสิเจนะสุติหุนตุยัำพุทธเกษตโบริวันนียิสุจิงสมาธิมานันติยะกัญญามือสมาธินาเตนะสมุนทวิชิติอิตัมปีตตตตตตัััััังงงเเเออสสสสสสจนนุุุิหยบครววธาา คีดังบทานังิสัมภงวิราชติีพเวสมีตกีนาปิชาวิริสันตานิปันติิราาดมิตโตนัทปิสังรัตนามนิตาเอตัสริมจวติมโตสิสามบวสรรบสาสวัอัตตาเวชิตัเยโยาจายังอิตราปชาอัตตทันตสะปูตสันนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทวจักนโณนัมารสาภมุนาชิตังอัปปิตังกิราถารูปสัันตุโนสิบวสวดกสาปุตสูตระสิตามิตังเนะกวาตาชนตาปัสตาอร cái mà อิติกิรายะมาปิตกสัมปทานีนัมาตกะหินตุมานัยาฆ่เหนนมาอาการะปริวิตเกณัมมาทิฏฐินัชานขันติยามาภาพผาโรปตายะมาสมโนโนคาลุยถาตุเมหิอัตนาวัชเนยยถาอิเมธมาอกุสละอิเมธมาสวาจฉิอิเมธมาวิญโยรัคฆะหิตาอิเมธมาสมุตะสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตติอัตตุเมหิปะชาเหยยยะถาตุเมหิอัตนาวัชเนยยถาอิเมธมากุจละอิเมธมาอนัวชฉิอิเมธมาวิญโยปัสสถาอิเมธมาสมุตะสมาธินาหิ ก้ายาสมันต,ต,ติอัตตุเมเหอุปสมปัญญะวิหะเรยาถาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูรอุปนิยติชีวิตตับมา,มามาอยชารูปานีตัสสะสสันติตานาเอตังพพยัง เอตังพยังมระณีเปขามโนกุญยานิกะยิราถาสุขภาวะนิปุปานิยะติชีวิตตัะมายังสรุปนิตัสนาสันติจานาเอตังพยังมรณีเปขามโนโลกามิสัมประชังหิสันติเปโขโยทากายสังยมมวัจัยะอุตตริยสาตังแตสสะเปตสสะสุขายะโหติยังชีว่ามโนปกะรโรติกุลยังธัมโมหเวรคติธรรมสาริงธัมโมสตินโนสุขมาว่าหาติเอสานิสังโสธัมมีสติเมนะทุกขติงัสสันติธรรมจาริงสัพเพสังคาระนิสัต ตุเขสัม <ett> ภ <par aisse 250> ik ูริสุทธยาสัพเพธมาอนัตติอจยถาปัญญาปสติอาทะนิพพิโตเขสัมภูริสุทธยาสิบหกปวสวดอปนากชาดกอปนาคาฐานะเมเกตุติยังอาหูตักิีกาเอทาธัญญายามีทวีตังคันหยยะอปนากังพระหงเวสรนังยันติปปะตานิวนานิจจารามาดุขะเจยานะยานิมนุสย์อภชัดภะยะตัสิตาเนคังโขสานังกิมังเนตังสารมุตมะณนคัมมะสะเนตังสาระมังคัมมะสะพัทถุขะามุจติโยจากพุทธสัพทมัสสะ สัมมาธรรมะจะสังฆจัตสระรางขตตัตตานิอริยสัตานิสัมาปัญญายัปัญสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสัตติกรรมังอริยันอริยันอธทิขะอัฐังขีกลางทุกขูปสัมมคามินังเอตังโฉสารนางกิมาเอตังสารมุตังเอตังสารมุังมามัสมาตุกขะมัจิสติ สิบเศวตพติการตักกถาอติตนาว่าขเมยยปะนบปฏิกังเกอนากรตังบุคคลไม่ความำนึงถึงสิ่งที่วงไม่ามุ่งหวส่งที่ยังมาไม่ถึงจะทไปอยางยานังอาปันจาณากรตังสิเดชไลแล้วสิ้นเปไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไปยังไม่ถึงปัะจุมบรรยโยธรรมัญตัตดอัตถะวิปัสสติกอสังหิตังอสังุปังตังวิธานะบุคคลหน่วเย่กับบุคุณในแจ้งัรรมประชุมบรรยโยนั้นได้บุคุณนั้นเพิ่งจะเดินทางนั้นเมืองนับปุพเพเ่ิด อยงนั้นไม่หาได้มาตาปินกองโมนตรติดตั้ตเวพิการรัตติสันโตจิตาเอมุนิติพมุผู้สบงกรเุคนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดนันตักวันละคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประกันชนี้แล1ิบทสวดพินหาอาจเจเวขณาปาะาธรรมมีสรังนะติตาเรามีความเพียรเพนุกม เพราะว่าจะต้องว่พระเจ้าของรักของจริยาขนาดั้งปวงกรรมสักุมหิกรรมยาทายโยกรรมโยนี้กรรมวันทุกกรรมปฏิศาสนาเรามีกรรมในของตัวมีกรรมห้วยมีกรรมใดเกิดมีกรรมพู้ติดตามและมีกรรมที่เพิ่มประสิทธิ์มกรรมวิสามีกัลยานังวาปะปังวาแต่สัตยาทรรวิสามิเราทำกรรมอะไ สัพเพปิปันนิโนเอตาวตาสามีสัมก็ตังบุญเชสัมปะทางสัพเพเทวานุโมตันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังคันตุสัทายาสีนังฆะตันตุสัพพทาภาวนาพิราตตาของตัวาฉันตุเทวตาฆาตาสัพเพิพุทธาภะรัตตาปชิกานาจิยงกังตังอาหันตานาจุติเจนะรัตมุสัพพะโส ยี่สิบวสุเทวตาปฏิทานคาถาญาเทวตาสันติวิหาราวชนิทุเบคาเรกุธีคะเรคาหิงทายิงแต่ธรรมธาตินะ้นว่ามันถูกุชิตาสวดยิงคาโรเตถะวิหารมัทะเดเทราจามัชานวกกาสพิกระบุสารามิกาธนาปฏิอุปสกากามาจติสาที่นข้มาจาอิสราสัปปานาปูตากุกิตาผูวันตุติชลาผูจาเลติจักอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปะปาติกานิยานิยังธรรมะรันปฏิจเตสเพปิทุกขสัะการณุตุสังขยังถาตุจิลังสตังธามโมธรรมมัทราชบุคคลาสังโฆมุตุสมโวะะะอัตตายยจิ อมเหราคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุฒิสัมปะ,ะปูเนย,ยามะธรรมีอริยะปะัตเตทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสภาพปฏิทินรคาถา คุณดัชิตานิกะตัสยานันยานิกะตานิมีเตสันจะพักทีนองหตุสตานันตาปามานากาเยปิยาคุณวันตาจะมาหังมาตาปิตาทโยติทามีจะทิถาวาอันเยณมัดนัทเวริโนสตาทิตันติเกลกาสมิเตปุมาจตุโยนิกาปันเจกะจตุโอการาสังสารันตาภาวะพิเรยาตรรมีปัติทานามีเอโนอนุโมทันตุเตสยามเยจิมังนัปปชานนติเทวะเตสังนิมีพระโยพระยาทินานคุณยานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสตาหงุตอเวราสุขะทีวิโนเกมปปปจโต สาาสสิทธังสสุิทธางสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงไม่ผู้มีส่วนในบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แหล่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเพื่อชดเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ว่าที่เห็นแล้วสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นทางแหล่งมีเวรการตั้งอยู่ในเกิดในตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกูมนึ่สีมีขันท่าไรขันหนึ่งละขันสี่ท่องเที่อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เราได้ทราบกันในสมบุของพระเจ้าแล้วขอสัตว์้านจุกอนุโมทนาณานเอกเถิดขอสัตว์เราได้ย่อมทราบกันในสมบุรของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงไ้ปจัก์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงยอมมีเบญอยู่สูตรสมบเถิดและจนถึงอันก t ตถถึงทางอันเกษมเถิดของความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์อดินอนุแห่งความเบียรแล้วนี้ส่งอยงการบูชาพระนาตนัดใยด้วยการสาธายบุสวดมนต์พระสูภรประบาพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกัดมีเพเจ้าขอให้คนจทุกไป้งปวคของพระเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธายมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยความให้แก่พระเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งริานโมุ่ที่สมเด็จพระยาณสังวรณนี้วิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามถึงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะ I mm -hmm.